Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright.
สวยงาม ไม้ประดู่อายุน่าจะร้อยปีพอละ มันจะเป็นตอมัน ทั้งนั้นเป็นหากเนาะ เป็นหากเป็นตอเป็นหากทั้งนี้เป็นโคน นะโอเคไม่ใช่สอน หน้าได้สร้างนี่ หน้าเมตรสามสิบครับ เป็นโต๊ะสำหรับโต๊ะประชุมอะครับ ไม่ประดู ว่าต้องถามว่าความสวยงาม วันที่ยี่สิบห้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลาประมาณสิบสามนาฬิกาครับ กำลังลงสีลงยูนิเทนไม่ประดู อันนี้เป็นศูนย์ หรือว่าเป็นโล่งฝึกอาชีพของศูนย์เรียนรู้นวัตวิถีโคกหนองโดนโมเดลครับ เทคนิคการพ่นยูนิเทนนี่ เขาจะต้องพ่นด้วย มันมันเป็นเม็ดนั่น ด้วยลมที่อ่อน พ่นลมแห้งบ่ได้ ยูนิเทนที่ใส่เป็นยูนิเทนเบอร์สองพันครับ ครับ อ่าที่มันหยด ยูนิเทนเบอร์สองพันครับ ครับอ่าอ่า ทินเนอร์เบอร์สี่สิบสาม นี่เป็นการพ่นรอบที่หนึ่ง ที่พ่นอยู่ประมาณสามรอบ ยศ ด้านข้างด้านข้าง ข้างนี้ก็ผ่านพูนผุนเห็นปะ ได้ข้างไป ไม่ดูนี่มีความโดดเด่นเรื่องสีหลังจากถูกยูริเทนไปแล้วนี่ สีของเขาเวลาพ่นเนี่ยมันจะเป็นสีแดงมันจะสวยงามอันนี้เป็นนาเมตรสามสิบนะครับ ว่าไม่นาธรรมดานะหายากนะ
เงาพร้อมเงา
ฮะเง่าพร้อม
เงาหกเมตร
เง่าจังเม็ด หกเมตรพอเลย นั่งโต๊ะประชุมนี่เอาอุปกรณ์ประชุมตั้งไว้ตรงกลางตรงกลางได้เสยหมดแหละ
รอบอย่างไม่ถูกต้อง
ต่อมีไหม
ต่อตรง นี้
เดินท่อไปหน่อยเนี่ย เนี่ยเดินท่อหน่อยนึงใส่กระต่อ ตัดเป็กแล้วเป็กนี่ไปใส่โน่น มันจะพอดี เข้าใจ ถูกไหม มันจะสวยแล้ว
สวยงามแล้ว
มันจะสวยงามพอดี มีความสวยงาม เดินท่อหน่อยนะ แล้วก็
เนี่ยได้ไหม
ได้ได้แล้ววัดดูก่อน มาสูงไปเอายาวอีกไหมเอายาวอีกท่อยาวอีก เอายาวขึ้นไปถึงบนมีแค่สองตัวแล้วก็ตัดไปครึ่งนึงแล้วครึ่งนึงใส่ฝั่งนู้นมันก็จะลงตัวพอดี แล้วความสวยงาม อีกขึ้นไป
เป็นการพ่นยูริเทนรอบแรกครับ ลงยูริเทนรอบแรก ไม่ชิ้นนี้นะที่เป็นชิ้นที่งามกว่าหมู่คิดว่า เพราะว่าด้วย ความสวยงามนี่อยู่บริเวณหากเขานี่ โคตรหลายบ่ได้มันสิย่อย พ่นรอบแรกก็พ่นพอประมาณ เริ่มแดงสดมันจะเป็นไม้แดงสด ตัวใต้นิดนึง โอเค ก็ นี่เท้า งามคักมัน สีแดงเป็น มันแดงเข้มมัน เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งอันนี้แดงเข้มตัวตัวข้างในแดงชมพู เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ็ดตัวนี้แล้วไปเอา ไปเอาไม้อัดไม้ไผ่มาพ่นให้น้ำไม้เด้อ อยู่ทั้งบ้านแหละ ห้าแผ่นอืม นี่นี่ครับแดงตัวนี้แดงตัวนี้สิเป็นอันนี้เป็นไม้ ไม้ไม้อันนี้สิเป็นแดง เอ่อเขาเอิ้นแดงชมพู่อันนี้ ออกแดงชมพู่อันนี้หนา หนาสอง นิ้วเศษเศษแต่ว่ากว้างอยู่ที่ประมาณ เมตรสามสิบอะครับ เฮ็ดตัวประชุมไงอ่ะอันนี้